Hello everyone สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ มาพบกับครูแป้งรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันเรื่อง Greeting Part ทู หัวข้อ Introducing ก็คือการแนะนำตัวเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ครูได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับแบบฝึกท้ายคลิป ให้นักเรียนทำเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เป็นการเคลียร์งานที่ค้างส่งครูค่ะสำหรับนักเรียนคนใดที่ทำแบบฝึกท้ายคลิปแล้วไม่ต้องทำอีกนะคะ แค่ทำความเข้าใจทบทวนบทเรียนไปพร้อมกับครู และก็เตรียมตัวสอบค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราก็ไปทบทวนกันเลยค่ะ ชีวะตหนึ่งจุดสอง ปหกทับหนึ่ง พูดเขียนโต้ตอบในการสื่อสารระหว่างบุคคล การทักทายก็คือ greeting นั่นเอง ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะการแนะนำตนเองอย่างเป็นทางการนะคะ โครงสร้างประโยคก็คือ May I introduce myself? My name is สมพร วันสว่าง เห็นไหมคะ เราจะใช้คำว่า may นำหน้าแสดงให้เห็นถึงความสุภาพในการที่เราขอแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะ หรือว่าเราจะใช้โครงสร้างประโยคที่ว่า Let me introduce myself นะคะ I am อัมพร พลอยแสง ประโยคนี้ก็เป็นประโยคที่สุภาพเราสามารถใช้ในการแนะนำตนเองได้นะคะ ทีนี้เรา ดูตัวอย่างการแนะนำตนเองอย่างเป็นทางการโดยบทสนทนากันนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างเดวิดกับวิลเลียมนะคะ เดวิดบอกว่า May I introduce myself? ขออนุญาตแนะนำตัว My name is David. ผมชื่อเดวิด วิลเลียมก็บอกว่า How do you do? My name is William. อ่าสวัสดี ผมชื่อวิลเลียม อ่า เดวิดก็พูดว่า Nice to know you. Where are you from? ยินดีที่ได้รู้จักคุณ คุณมาจากไหน วิลเลียมก็เลยบอกว่า I'm from Australia and you? ฉันมาจากประเทศออสเตรเลีย แล้วคุณล่ะ เดวิดก็เลยตอบกลับไปว่า I'm from America. ฉันมาจากประเทศอเมริกา บทสนทนานี้นะคะ เป็นบทสนทนาที่ใช้รูปแบบประโยค การสนทนาแบบเป็นทางการนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูสำนวนที่เราใช้ในการแนะนำตนเองบ้างนะคะว่า อะไรบ้างนะคะ ประกอบไปด้วย I am ตามด้วยชื่อ My name is ตามด้วยชื่อ I am ตามด้วยอายุแล้วก็ years old นะคะ I am a ตรงนี้เติมอาชีพเข้าไปนะคะ I am studying in grade อันนี้เราบอกชั้นนะคะ My school is ตามด้วยชื่อโรงเรียน My teacher is ตามด้วยชื่อคุณครู ทีนี้เวลานักเรียนบอกอาชีพของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็คือ student ก็คือบอกว่าฉันเนี่ยเป็นนักเรียนนะคะ เวลาบอกชั้นก็คือบอกไปเลยว่าเราอยู่ชั้นไหน นักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก นักเรียนก็บอกไปเลยว่า I am studying in grade six นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่า ตัวอย่างการพูดในทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างสถานการณ์ในการพูดแนะนำตนเองกันนะคะ จะเริ่มจากการทักทายตามช่วงเวลาเนี่ยถือว่าเป็นการแนะนำตัวที่สุภาพนะคะ เพราะเหมือนคลิปที่แล้วที่ครูบอกว่า ถ้าเราจะทักทายนะคะ ให้เราทักทายตามช่วงเวลา เพราะการทักทายตามช่วงเวลามันเป็นการทักทายที่สุภาพนะคะ เอาดูตัวอย่างนะคะ Good morning. I'm Prabha. Everybody call me Pa. I am studying in ประถมสิบ at ชุมชนควนดินแดง Amity one hundred seventy-three School. Missus Pang is my English teacher. I like English because it's very important for communication nowadays. อ่ะ ก็จะแปลได้ว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อประภา ทุกคนเรียกฉันว่าพา ฉันกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครูแป้งคือครูสอนภาษาอังกฤษของฉัน ฉันชอบภาษาอังกฤษเพราะเป็นสิ่งสำคัญต่อการสื่อสารในปัจจุบันนี้ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การแนะ นำตัวอย่างเป็นทางการ Introducing ไม่ยากเลยนะคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันค่ะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ See you next time.